สวัสดีครับจากเต็นท์รถ oatarthomecar นะครับก็วันนี้นะครับทางเต็นท์รถ oatarthomecar ของเราก็มีรถสวยๆเข้ามาใหม่อีก1คันนะครับเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับตัวเครื่องยนต์ 2.4 Elite Edition นะครับเป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อปี 2019 ราคาอยู่ที่ 1,130,000 บาทผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 27,013 บาทเท่านั้น ก็คุณลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับรถอเนกประสงค์แบบ 7 ที่นั่งนะครับแบบ PPV นะครับต้องบอกเลยว่าเจ้า Mitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับและที่สำคัญรถคันนี้เจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ รถวิ่งน้อยนะครับมีประวัติเข้าศูนย์นะครับสนใจยังไงนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 0818903370 เป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์นะครับเป็นเบอร์ 0860264069 เป็นเบอร์คุณอาร์ตนะครับก็วันนี้นะครับทาง oatarthomecar ของเราจะพาไปยนต์โฉมหน้าเจ้า Pajero Sport นะครับตัว 2.4 นะครับตัว Elite Edition คันนี้กันว่ามีออปชั่นฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับตัวนี้ด้านหน้ากระจังหน้าก็ถูกออกแบบมาให้เป็นแบบสีดำนะครับแบบสปอร์ตนะครับมาพร้อมสัญลักษณ์ Pajero Sport บนฝากระโปรงหน้านะครับ เถิบมานะครับที่ในส่วนตัวชุดไฟหน้าก็จะเป็นโคมไฟหน้าแบบ rain projector นะครับแบบ Bi LED มาพร้อมกับตัวชุดไฟ Daylight คู่หน้านะครับมีในส่วนของตัวระบบที่ฉีดน้ำล้างโคมไฟหน้ามาให้พร้อมกับในส่วนของตัวระบบโซน่ารอบคันคันนี้มีกล้องนะครับ360 องศานะครับมาให้ด้วย และที่สำคัญนะครับในส่วนตัวชุดไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับก็จะเป็นแบบหลอดแบบฮาโลเจนนะครับในส่วนของตัวชุดชายกันชนหน้าชายกันชนหลังตัดด้วยในส่วนของตัวชุดลายสีดำเงานะครับดูสวยๆเลยนะครับ แล้วก็เถิบมาด้านข้างนะครับ ล้อนะครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ 18 นิ้วนะครับเป็นสีดำเงานะครับแบบสปอร์ตเลยนะครับแล้วก็ภายในช่วงล่างนะครับซุ้มล้อดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวชุดกระจกมองข้างตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียมนะครับและที่สำคัญนะครับคันนี้มีกล้อง 360 องศาด้วยนะครับ ก็จะอยู่ที่บริเวณใต้นะครับ ตัวกระจกมองข้างด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวชุดมือเปิดประตูนะครับจะเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานนะครับในส่วนของตัวมือเปิดประตูคู่หน้ามาพร้อมกับระบบนะครับ Keyless Smart Entry นะครับหรือ Keyless Go นั่นเองนะครับในส่วนของตัวชุด คิ้วรีดน้ำตัวนอกนะครับก็ถูกออกแบบนะครับโดยการตัดเป็นในส่วนของตัวโทนสีแบบโครเมียมนะครับดูสวยๆเลยนะครับคันนี้ระบบเบรกนะครับหน้าดิสหลังดิสนะครับ เถิบมานะครับด้านหลัง ด้านบนก็จะมีในส่วนตัวชุดสปอยเลอร์หลังนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3นะครับแล้วก็ ตัวนะครับคิ้วฝากระโปรงท้ายเป็นแบบโครเมียมไฟท้ายนะครับมาพร้อมกับแบบไฟหรี่แบบนะครับ LED ตัวนี้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับพร้อมกับไฟหรี่แบบสเปกตรัมนะครับและที่สำคัญนะครับเจ้าของเดิมนะครับคันนี้ไปติดตั้งระบบฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ด้วยนะครับมีระบบนะครับในส่วนของตัวโซน่ารอบคัน นะครับ ต้องบอกเลยมีเซ็นเซอร์กะระยะนะครับถอยจอดทั้งด้านหน้าด้านหลังแบบครบคันเลยนะครับและที่สำคัญชายกันชนอย่างที่ผมบอกเห็นไหมฮะหน้าหลังตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเงา นะครับ ดูสวยๆเลยนะครับและเพื่อยืนยันนะครับว่าตัวนี้เป็นตัว Pajero Sport ตัว Elite Edition จะมีสัญลักษณ์นะครับตัว Elite Edition มาให้ นะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นโฉมสุดท้ายนะครับก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น New Pajero ปัจจุบันนะครับ ก็ใครหาอยู่นะครับต้องบอกว่านะครับคันนี้สวยมากๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวชุดนะครับภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กันตามมาเลยครับ ก็คุณลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการออกรถกับทางเต็นท์รถ OatArt Home Car ของเรานะครับเรามีบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับจัดส่งโดยรถสไลด์ฟรีนะครับ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนเราก็ส่งถึงนะครับและที่สำคัญรับประกันกล่องเครื่องเกียร์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถังรวมไปถึงติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถให้แล้วก็นะครับไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับเราก็ฟรีค่าจัดค่าโอนให้ต่อมาครับตัวนี้เป็นตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับของเจ้า Pajero Sport นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ 2.4 ลิตร หรือเครื่อง 2,400 ซีซีนั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์ 4 สูบแถวเรียงนะครับ Double Overhead Camshaft นะครับ 16 วาล์วแบบ MIVEC นะครับ VG Turbo นะครับตัวนี้ ก็มาพร้อมกับอินเตอร์คูลเลอร์ด้วยและที่สำคัญให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 181 แรงม้านะครับที่ประมาณ 3,500 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ 430 นิวตันเมตรที่ประมาณ 2,500 รอบต่อนาที นะครับต้องบอกว่าแรงจริงๆนะครับและที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีด นะครับคันนี้นะครับในส่วนของตัวน็อตฝากระโปรงหน้าเดิมๆฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับแก้มนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตแก้มคานหน้า นะครับ เดิมๆนะครับ มาร์คเดิมอยู่ครบจากโรงงานนะครับแม้แต่กระทั่งแบตเตอรี่ยังเดิมๆเลยครับ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็อย่าลืมนะครับแวะเวียนมาดูได้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวชุดภายในห้องผู้โดยสารกันนะครับ ตามมาเลย คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าภายในนะครับ จะแตกต่างจากตัวปี 15 16 17 18 แล้วนะครับ ตัวนี้ตัว 19 เนี่ยนะครับ ตัว Elite เนี่ยภายในนะครับ จะถูกตกแต่งด้วยโทนสีน้ำตาล เห็นไหมโทนสีน้ำตาลดำ นะครับ เบาะนะครับก็จะเป็น สีน้ำตาลนะครับ เบาะตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับตัวเทคโนโลยีนะครับ แบบในส่วนของตัวชุด สะท้อนความร้อนนะครับ เบาะตัวนี้นะครับ และที่สำคัญเบาะนุ่มมากนะครับ ดูดิครับนุ่มมาก นะครับ นั่งสบายเลยทีนี้ นะครับ และที่สำคัญนะครับ เบาะคู่หน้านะครับ ก็เป็นไฟฟ้าปรับได้ 8 ทิศทางนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับ บนพวงมาลัยนะครับ พร้อมกับปุ่ม Cruise Control ล็อกความเร็ว รวมไปถึงปุ่ม Paddle Shift สามารถปรับเกียร์นะครับหรือลดเกียร์ผ่านตัวชุดพวงมาลัยได้นะครับ พวงมาลัยตรงนี้ก็จะเป็นการหุ้มหนังนะครับ เป็นพวงมาลัย4ก้านนะครับ ดูสวยๆเลยนะครับ เถิบมาที่บริเวณฝั่งคอนโซลด้านขวามือผมเนี่ยก็จะมีปุ่มกดสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นแบบปุ่ม Push Start นะครับ หรือ Start Stop Engine นั่นเองนะครับ เถิบมาอีกก็จะเป็นในส่วนของตัวปุ่มปรับนะครับ ในส่วนของตัวชุดเลนกระจก หรือพับกระจกแบบไฟฟ้านะครับ มีระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ เป็น VSC มีระบบโซน่านะครับ หรือเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดทั้งด้านหน้าด้านหลัง มีเซ็นเซอร์ในส่วนของตัวนะครับ การกะระยะแบบหน้าตรง คันนี้ต้องบอกเลยนะครับ เจ้าของมีการติดตั้งนะครับ ในส่วนของตัวระบบเปิดฝาท้ายเพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ นะครับที่บริเวณนะครับ แผงประตูหน้าด้านขวาเนี่ยก็จะมีในส่วนตัวสวิตช์กระจกประตูเป็นไฟฟ้านะครับ ตัดด้วยในส่วนของตัวลายหุ้มหนังนะครับ ตัวนี้หนังพร้อมกับเทคโนโลยีนะครับ กันความร้อนนะครับ ดูต้องบอกว่าดูสวยมากๆนะครับ แล้วก็มีตัดด้วยขีบลายสีบรอนซ์เงินพร้อมกับแถบสีดำนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวชุดภายในกันนะครับ ตามมาเลยครับ คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่ารถวิ่งน้อยมากๆนะครับ วิ่งอยู่ที่ประมาณ 27,952 กิโลเมตรเท่านั้น นะครับ ต้องบอกเลยว่าวิ่งน้อยมากๆคุณลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะครับ ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับ รถสวยๆ ไม่วิ่งน้อยนะครับ และที่สำคัญเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงมีประวัติเข้าศูนย์ตลอดเนี่ย ต้องบอกเลยว่าคันนี้ครบครันจริงๆนะครับ และที่สำคัญออปชั่นของคันนี้เพียบนะครับ เรามาดูกัน เริ่มจากตัวด้านบนเลยนะครับ ตัวกระจกมองหลังนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับ และที่สำคัญ คันนี้มีกล้องบันทึกหน้ารถนะครับ ตัวนี้ นะครับ แบบอัตโนมัติเลยนะครับ หรือถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้ก็จะเป็นกล้องนะครับ กล้องมองหน้านะครับ เซ็นเซอร์ตัวกล้องมองหน้านะครับ ที่เป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับระยะการชนด้านหน้านะครับ นะครับ แล้วก็ด้านบนหลังคานะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวช่องใส่แว่นตานะครับ มีในส่วนของตัวไฟอ่านแผนที่นะครับ ติดอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ม่านบังแดดนะครับ เปิดนะครับ ไฟติดนะครับ อยู่ในสภาพสมบูรณ์ทั้งฝั่งซ้าย แล้วก็ฝั่งด้านขวามือผมนะ เถิบมานะครับ ที่บริเวณคอนโซลนะครับ ด้านหน้าเห็นไหมครับ ดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับ คันนี้ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ แล้วที่สำคัญ บริเวณคอนโซลกลางตัวนี้นะครับ ก็จะมีหน้าจอเครื่องเล่นทัชสกรีน ขนาดประมาณ 7 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับระบบนำทางแบบ Navigator แบบภาพ 3D นะครับ และที่สำคัญตัวเครื่องเล่นตัวนี้นะครับ รองรับในส่วนของตัวชุดเครื่องเล่นนะครับ DVD CD นะครับ มีแยกนะครับ ระหว่างจอด้านหน้า และจอด้านหลังนะครับ บนเพดานนะครับ แยกมาให้ ตัวด้านหน้าขนาดนะครับ 7 นิ้ว ส่วนตัวจอเพดานด้านหลังประมาณขนาดประมาณ 10 นิ้วนะครับ ต่อมาเรามาดูกันนะครับว่ารองรับ เครื่องเล่นอะไรบ้างนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือตัวนี้รองรับในส่วนตัวชุดเครื่องเล่น DVD CD นะครับ รองรับคลื่นวิทยุ FM AM USB iPod Bluetooth นะครับ และที่สำคัญสามารถรองรับเสียบช่องในส่วนตัว SD card ได้ด้วย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัว เสียงกันบ้างของตัวเครื่องเล่นนะครับ ว่าเพราะไหมนะครับ ตัวนี้สามารถเพิ่มเสียง ลดเสียง นะครับ ผ่านตัวชุดพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันได้ด้วยนะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ อันนี้ผมทดสอบให้เลยนะครับ ระบบทุกอย่างใช้งานได้จริงนะครับ และที่สำคัญเชื่อมต่อกับลิงก์นะครับ กล้องถอยพร้อมกล้องมองนะครับ รอบคัน 360 องศาแบบ Bird Eye View เห็นไหมครับ ตัวนี้ฝั่งทางด้านซ้ายมือสุดเนี่ย ตัวนี้จะเป็นกล้อง 360 องศานะครับ แบบ Bird Eye View ที่สามารถมองรอบคันได้ ไม่ว่าจะเป็นสุภาพสตรีนะครับ หรือสุภาพบุรุษที่ขับรถไม่แข็งนะครับ ก็สามารถมองผ่านจากตัวกล้อง 360 องศานี้ได้นะครับ รวมไปถึงในส่วนของตัวชุดกล้องถอยที่มีเส้นสมมุติมาให้ตัวนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าภาพคมชัดมากๆนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้น ตัวนี้ก็ยังมีในส่วนของตัวชุดเซ็นเซอร์นะครับ ในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับ มุมอับนะครับ ตัวนี้มีมาเพิ่มให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในส่วนของตัวชุดนะครับเซ็นเซอร์นะครับที่แสดงมุมอับตัวนี้มันอยู่ตรงไหนอ่ะ สังเกตที่กระจกนะครับ มองข้างของผมนะ ถ้า ผมเปิดขึ้นมาใหม่จะมีไฟสีส้มๆเห็นไหม ตัวนี้แหละครับเป็น เซ็นเซอร์นะครับ ที่นะครับแจ้งในเตือนในส่วนของตัวชุดเซ็นเซอร์สัญญาณนะครับตรวจจับมุมอับในขณะที่มีรถนะครับมาด้านข้างนะครับที่เป็นมุมอับเนี่ยก็จะมีไฟตัวเนี้ยนะครับโชว์แสดงในส่วนของตัวที่บริเวณบนในส่วนของตัวกระจกมองข้างด้วยทั้งฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาเลยนะครับถือว่าออปชั่นดีมากๆนะครับระบบปรับอากาศนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น Air Auto นะครับแยกปรับอุณหภูมิซ้ายขวาอย่างอิสระและที่สำคัญยังแยกนะครับช่องลมแอร์ระหว่างตอนหน้าตอนหลังนะครับพร้อมกับแผงสวิตช์ควบคุมในส่วนของตัวพัดลมแอร์นะครับตอนหลังด้วย ต้องบอกว่าครบครันนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นตัวนี้มีออปชันที่ล้ำกว่านั้นอีกนะครับก็คือมีในส่วนของตัวนะครับ ระบบฟอกอากาศภายในรถแบบ nanoe ก็คือตัวนี้ นะครับต่อมาตัวนี้ก็เป็นในส่วนของตัวชุด ระบบนะครับ ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับที่เป็นตัวนะครับ แจ้งเตือนสัญญาณจุดอับด้วยสายตานะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับหรือที่เป็นตัวย่อนะครับทางภาษาช่างเขาก็เรียกว่า BSM นั่นเองนะครับเป็นระบบ BSM นะครับแจ้งเตือนมุมอับด้วยสายตานะครับพร้อมกับนะครับตัว Area ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเปิดนะครับพัดลมด้านหลังนะครับควบคุมเปิดแรงลมของตัวพัดลมด้านหลังมาให้นะครับตัวเจ้า Elite 2.4 Elite ตัวขับ 2 คันนี้แตกต่างจากตัวขับ 4 ยังไงผมบอกเลยนะครับแตกต่างกันแค่ 2 แบบนะครับก็คือ ตัวที่1นะครับมันถ้าเป็นตัวขับ 4 จะมีระบบนะครับ diff lock เฟืองท้ายมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวขับ 2 จะยังไม่มีนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่แตกต่างก็คือระบบขับเคลื่อน4ล้อนั่นเองพูดง่ายๆคุณลูกค้าที่ซื้อนะครับตัว Pajero Sport ตัว 2.4 Elite ขับ 2 กับ Elite ขับ 4 เนี่ยแตกต่างกันแค่ 2 ตัวนี้เท่านั้นก็คือตัว diff lock เฟืองท้ายนะครับกับตัวโหมดขับเคลื่อน 4 ล้อแค่นั้นเองนะครับที่เหลือออปชั่นเหมือนกันหมดนะครับและที่สำคัญคันนี้เนี่ยมีครบหมดเลยไม่ว่าจะเป็น ระบบนะครับแจ้งเตือนมุมอับนะครับระบบฟอกอากาศแบบ nanoe ในส่วนของตัวกล้อง 360 องศามีให้แบบครบครันต่อมาครับตัวนี้ดูดิครับ พื้นพรมนะครับก็เป็นพรมกระดุมอย่างดีเจ้าของเดิมนะครับดูแลใส่ใจดีมากนะครับติดพรมกระดุมมาให้รอบคันนะครับคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่า ครบครันจริงๆนะครับมีในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับสครับเพจแบบเรือนแสง ด้วย Pajero Sport ตัวนี้นะครับที่บริเวณแผงที่บริเวณประตูคู่หน้ามาให้ครบนะครับ ต่อมาเกียร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ8 สปีดนะครับแล้วก็เถิบลงมาก็จะมีในส่วนของตัวเบรกมือนะครับเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับมีช่องวางแก้วน้ำมาให้นะครับแล้วก็บริเวณนะครับตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นที่วางนะครับเท้าแขนก็ได้นะครับแล้วก็เปิดมานะครับเป็นช่อง U-Box นะครับตัวนี้ก็สามารถวางเก็บของได้นะครับและที่สำคัญก็มีถาดรองมาให้นะครับ ออปชั่นดีจริงๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS กระจายแรงเบรก EBD นะครับถุงลม Airbag นะครับมีให้ครบคันเซ็นเซอร์นะครับแจ้งเตือนการชนด้านหน้าแบบตรงนะครับ เซ็นเซอร์นะครับในส่วนของตัวระบบแจ้งเตือนมุมอับด้วยสายตานะครับ BSM ก็มี นะครับต้องบอกว่าออปชั่นครบคันจริงๆพร้อมกับกล้อง360องศานะครับมาพร้อมกับจอทีวีด้านหลังต้องบอกว่าคุ้มผมพูดตรงๆนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่นะครับจะซื้อ7ที่นั่งเนี่ยผมพูดเลย คันนี้ครบคันนะครับ ถ้ามองหาออปชั่นนะและที่สำคัญเบาะผมเน้นย้ำเลยเบาะนุ่มมากๆนะครับมีระบบเทคโนโลยีนะครับสะท้อนนะครับป้องกันนะครับความร้อนด้วยโอ้โหดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวชุดด้านหลังกันนะครับตามผมมาเลยครับ ตัวนี้นะครับด้านหลังที่นั่งแถว2เนี่ยเบาะก็สามารถแยกนะครับ ปรับพับนะครับระหว่าง 40-60 ได้นะครับบริเวณนะครับตรงกลางก็จะมีที่วางพักเท้าแขนมีในส่วนของตัวช่องวางแก้วน้ำให้นะครับต้องบอกว่าออปชั่นดูดีมากๆมีในส่วนของตัว ที่ยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กแบบ ISOFIX นะครับด้านหลังนะครับก็จะมีในส่วนของตัวช่องเสียบนะครับ power outlet นะครับช่องเสียบไฟ 12 โวลต์พร้อมกับตัวช่องเสียบ USB นะครับ2ช่อง ด้านบนนะครับ จอเพดานตัวนี้ก็จะมีจอด้านหลังนะครับ ดูในส่วนของตัวเครื่องเล่น DVD CD ได้นะครับจอขนาดประมาณ10 นิ้วนะครับ และที่สำคัญตัวนี้ก็จะมาแยกจากตัวชุดด้านหน้าสามารถดูหนังฟังเพลงได้และที่สำคัญมาพร้อมกับตัวชุดหูฟังนะครับแบบอินฟราเรด2ตัวเลยนะครับ ต่อมาครับในส่วนของตัวด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะมีตัวปรับนะครับในส่วนของตัวความแรงพัดลมแยกมาให้นะครับ ความแรงพัดลมแอร์แยกมาให้แล้วก็มีไฟเก๋ง นะครับ เปิดติดนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะดูผ้าหลังคาเลยครับสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลย นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเบาะที่นั่งแถว3กันนะครับตัวนี้ก็สามารถปรับพับได้ นะครับแบบนี้ สามารถขึ้นไปนั่งนะครับที่นั่งแถว3นะครับได้แบบกว้างๆนะครับมีที่วางแก้วน้ำด้านหลังช่องลมแอร์นะครับเป็นแอร์หลังคาเย็นทั่วถึง นะครับคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็อย่าลืมแวะเวียนเข้ามาดูได้เลย ต่อมาครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน คันนี้นะครับมีนะครับ ออปชั่นเสริมเข้ามาให้นะครับนั่นก็คือเจ้าของเดิมไปติดตั้งระบบฝาท้ายแบบไฟฟ้ามาให้ เพื่อเพิ่มความสะดวกนะครับในเกี่ยวกับในส่วนของตัวการใช้งานก็ถือว่าเป็นของแถมเลยนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่ซื้อรถคันนี้ไปนะครับก็ได้ฟังก์ชันนี้ไปเลยนะครับใช้งานได้จริงและที่สำคัญดูดิครับพรมกระดุมนะครับติดให้รอบคันนะครับและที่สำคัญเบาะที่นั่งแถว3ก็สามารถพับในแนวราบได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ สามารถปรับพับในแนวราบแบบนี้ได้เลยสามารถวางของสัมภาระด้านหลังนะครับได้เลยนะครับตัวนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นของสัมภาระอะไรนะครับก็สามารถใส่เข้าไปได้เลยนะครับดูกว้างๆ นะครับ และที่สำคัญรถคันนี้นะครับหน้าตาเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตนะครับฝากระโปรงหน้าฝาท้ายนะครับเดิมๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับนะครับคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับแวะเวียนเข้ามาดูได้เลยนะครับตัวนี้เป็นออปชั่นนะครับติดตั้งฝาท้ายไฟฟ้าเพิ่มเข้ามา ก็ก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตฝากนะครับเจ้าในส่วนตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับตัวเครื่องยนต์ 2.4 Elite Edition ขับเคลื่อน 2 ล้อ ปี 2019 คันนี้ไว้ให้คุณลูกค้าพิจารณาอีก 1 คันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิป